ต่อไปภายหน้าแฮ่งสิบ่ได้ลงล่องเอาพุ้นบ่
เราจะเอาคืนเหรอ เขาก็จะหอยเลยตัวนี้
โอ้ย คันดึกอีหลี
ก็เดี๋ยว เป็นย่างๆ เด้
บ่ฮอดง่าย เห็นบ่ ยามเช้าเพิ่นยังให้บรรยากาศอยู่เด้
พอได้วางอยู่ละ มัน
หวานกับขมมันตีกัน โอ้ เพิ่นอยากขายเสบียงขนาดเนาะ <laughs> ขายเสบียงแบบลดน้ำหนักกันนะ โอ้ แบบข้าวก็มีอีก ว้าโธ่ แผนการน่ะ <laughs> ได้เก็บใบไม้แล้วให้กันอยู่ในป่าบ่มีเงินนี่
ไปแล้ว นั่นหาดู เห็นอยู่
พี่มหากับโยมไปกดดันเขาขนาดนี้ พี่มหาเนี่ย เท่านั้น
เครื่องติดเลยเด้
เครื่องติดเด้ เครื่องฮ้อน แล้วถ่าพี่ก้อยเด้อ เราแล่นให้เบิ่งดีเด้อ
โอ้ ตัวนี้พอใช้เย็น
โอ้ บืนคือกันตัวน่ะ
ตัวฮ้อนก็ดี
ทหารเฮาคือบ่ปากแท้ หน้าซีดแล้ว ทหารม่อนเฮาหน้าซีดแล้ว บ่ปากแล้วก้มหน้าแล้ว ยิ้มแหน่ติ
เบาแล้ว
เรากำลังภาวนาอยู่
ปวดเบาเลย
ได้ยาสมุนไพรเพิ่นเด้ จั่งว่าโตเบา เขาทาอยู่ หนักตอนดื่มตื่นขึ้นมาแล้วสบาย บ่ครับ ช่วงแรกเจ็บอยู่ ช่วงหลังนี่เบาเลยเด้ ใหม่ๆ ขวดใหม่ๆ เป็นตะคริวเบิดเลยเด้ โอ้ ตะคริว เส้นเป็นตะคริวดิบๆๆ เลย
ยาอะไรยา ฮะ ว่าบ่เข้าดอก พักกลางคืน มันแรงอยู่ บ่เข้าดอกครับ
นี่ครับ
โอเค
โอ้
บกลงเรื่อยๆ แล้ว
บ่ผิด ฮะ เป็นยังก็ ก็ได้ อยู่ทุกที่พี่
มันมีได้เนาะค่ำที่เขียว
มีทุกที่ แต่ว่าเห็นยาก ต้องลอยไปผู้เดียวไปจอบเบิ่งเอา
บ่ค่อยโซ่โต
แม่น
เห็นนี่เนาะ
มาโซ่โต
บ่เฮ็ดคนพร้อม
บ่ คนหากินลอยดาดกันเฉยพุ่นแหล้ว บ่เฮ็ดอาหารเขาหลาย แล้วก็เพิ่นเป็นสัตว์เลี้ยงเพิ่นนะ เจ้าที่เพิ่นบ่เฮ็ดคน ต่อไปถ้าถนนขึ้นมาได้แฮ่งสิคักเด้นี่
ห้วยนี่เขาเป็นเขียวเนี่ย ยังเล็บบ่ ยังยืน
เสียงฮ้อ
นี่ครับซ่อมที่เขียวนี่ เคยดีนะ
สูงสั้นเด้นี่
ไปกินที่เรา
ฮอดวังกระโดนแล้วบ่ วังกระโดนละ เพิ่นเซาเมื่อย
โอ้ย วังขุนว่างั้น
จืน ไปเซาอยู่วังกระโดนแก
มันส่งพร้อมกันเที่ยงนี่ หากินเนาะ ลงไป ลงไป โอ้ย ตัวบ่ขุน มันสิกินกัน บ่ต้องห่วงเรื่องน้ำเรื่อง
ไม่อยากคือว่า อะไร
อ๋อ บ่ต้องห่วงเรื่องน้ำเรื่องน้ำ
โอ้ย น้ำหลาย
ขุด
เย็นใจเย็นอาจารย์ ผักกุม ผักกูด เออ
งามดี
นั่นแหละครับมันแสบ
กระโดดน้ำ
นะ กระโดนโคกกระโดดน้ำกินได้เบิด เนี่ยยอดกำลังงาม
กระโดดน้ำ
แต่ยำได้บ่หลาย สั้นได้น้อยนึงก็
ลาบข้าวจี่ลาบเนื้อเนาะ ลาบแล้วนะ
จะมันรู้ยังไงล่ะ เฮ้ย เอาไว้ใกล้ๆ พออยู่ถึงบ่
โอ้ เขากันยาวๆ เลยเพื่อน
เฮ้ย เซาอยู่นี่แหละครับ เซาอยู่ป่าว่างกระโดน โยมเพิ่นมาหาของ มาเซานี่ ผมไปเซาทางหน้าพุ่น ไปเซาก่อนขึ้นหม้อพุ่น พอดี โอ้
เก็บน้ำข้าเลย
ทีมงานนี่
ฝากเขา
เมื่อยอยู่บ่ ผู้ใหญ่บ้าน โอ้ พ่อใหญ่แก้วคือถอดสุดแล้ววันนี้ ใส่เสื้อหมอหอมมาอย่างดี โอ้ย
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
โอ้ ไปอันนั้น ไปนั่งอยู่อันนั้นพุ่น
ว่าน้ำเย็นอยู่เด้อ
น้ำเย็น ตัดกำลังเล่นน้ำเย็น ไปพุ่น ไปนั่งว่างกระโดนพุ่น เป็นแป้นพุ่น นี่ทางหน้านี่ครับ
ไป ไปนั่งว่างกระโดนพุ่นเนาะ ไปก่อน ไปก่อน
เครื่องทางพอดีตัวล่ะ สินั่งนี่ก็นั่ง แต่ว่าคุณทางหน้าผมก็สิดิ มองเขาพักกินข้าว ไปล้างอยู่พุ่นละ มันจังเป็นเริ่มน้ำ ไปเลยครับ ไปตามทางละ ทั้งเทิงก็ได้ ทั้งล่างก็ได้ สอดว่าก็ลงน้ำทั้งล่าง ทั้งเทิงบ่ได้ลงน้ำ น้ำน้อยๆ นึงหรอก
เขาก็จะมาน้ำเฮาละ
จะน้ำเฮานี่ละ นั่นเองครับ ขึ้นไปทางซ้ายก็ได้นั่น ทางซ้ายก็ไปลงหันคือเก่า นี่น้ำกินครับ กินได้ ครับ เย็นพร้อม บ่แม่นออกจากช่องฟรีซ
ไม่ เลือกอยู่ตรงนี้ เลือกเอาตรงเนี้ย
นี่
ว่าลงไปเลือกอยู่นี่
น้ำลงมาจุกๆ กัน กินได้ครับ ฉันได้ พี่มานั่งซ่อมเมื่อยจะผียังวะ เหลือก็เลยบัดอาจสรงน้ำอยู่ด้านบนครับ สรงน้ำล้างหน้าล้างตา พี่มาว่างพี่ เป็นแปน ก็ของเที่ยวป่าเพิ่นก็สิมีเบิดหลายอยู่นี่ เนี่ย หม่องพักครับ หม่องพัก โอ้ ครับ กาต้มกาแฟ